สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแอนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว NIVEA Extra White C and E วิตามินโลชั่นนี่ ไปชมกันเลย
เจ้า NIVEA ตัวนี้นะคะ ช่วยความชุ่มฉ่ำกับผิว แอนแนะนำว่าให้ทาเช้าเย็นไปเลย เพราะในนี้มีส่วนผสมของ ยู วี Filter ช่วยป้องกันแสงแดดด้วย ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ส่วนผสมที่เขาให้วิตามินซีมาสองตัวด้วยกันก็คือ วิตามินซีบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหม แล้วก็วิตามินซีที่ได้จากธรรมชาติจากคามูคามู โอ้ ได้มาเยอะเลยนี่ แล้วก็เขาบอกไว้อีกว่าวิตามิน ให้วิตามินอีมาด้วย ให้ความชุ่มฉ่ำแก่ผิว หาซื้อได้ตามสรรพสินค้าทั่วไปนะทุกคน ถูกๆ อยากขาวก็ไปลองใช้กันเลย อืม